ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนอายซ่ายเอือยิ่งทุกคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบ่ได้พอกัน โดนเติบละวันนี้ บ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันสุคนสู้ยากคือว่านั่นล่ะบ่ได้ไปเล่นน้ำพี่น้อง โดนแล้วล่ะวันนี้ มีโอกาส ให้เขาเบิ่งสวนมาเบิ่งสวนบักพริกจ้ะ มาเบิ่งสวนพริกน้อย กำลังหน่วย อยากกูดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆให้เขามาเบิ่งเทื่อมันละอันนี้ที่ละบานนี่ โลนก็มี โลนลง พริกกับบ่หลายต้นดอกพี่น้องปลูกใส่กระถางนี่นี่ กับบ่ได้เพี้ยน มอนต้นน้อยเพิ่นก็มี เพิ่นกำลังเป็นดอกจ้ะ เอาสิพาพี่น้องเบิ่งท่านต้นนี้ก็คือกูดแต่ต้น ต้นนี้เพิ่นก็อยากกูดกูดกูด นั่นพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังเป็นดอกจ้ะต้น ดอก ขอบคุณ หลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอ้ายซ้ายเอื้อยิ่งก็ได้ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ให้สายลม บุญคุณของพี่น้องบ่หลงบ่ลืมดอกจ้ะ ขอบคุณอย่างมากมาย คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่านั่นล่ะจ้ะ คันตอบซ่าก็อย่าว่าให้กันเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนสุมีภารกิจ ในต้นนี้เพิ่นหน่วยอยู่เด้อล่ะพี่น้องหน่วยหลายอยู่นี่มันเพิ่นกำลังตกนี่ พริกต้น หน่วยดกอยู่ กำลังสุกก็มี สวนน้อยปลูกพอได้กินเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าได้ซื้อรถตลาดเพิ่น ปลูกพริก มันจังอัน ปลอดสารพิษดีพี่น้อง หดอันนั้นพี่น้องนี่หดเอาอันนั้น หดน้ำขี้เถ้าคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะนี่ บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อธรรมชาติเด้อนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ขอบคุณอีกครั้งเด้อเพื่อนๆอ้ายชายเอื้อยยิ่งเลย คันบ่มี เพื่อนๆก็บ่ได้มาอยู่ฮอดป่านนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอีกครั้งเด้อจ้าเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้สายลม อากาศก็ร้อนอบเอาแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะฝนก็บ่ตก พริกก็อยากเหี่ยวๆบ่ได้หด ใครแน่แต่ว่ามันบ่หลายเท่านั้นล่ะพี่น้องนี่ พริกน้อยพริกน้อยพริกสวนบ่ใหญ่ ปลูกพอแต่ได้กิน ให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ พริกปีได้พี่น้องพริกปี น้อยเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์อยู่ดอกธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพื่อนๆ อ้ายชายเอื้อยยิ่งคู่คู่คู่คน อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพในเด้อจ้าเด้อโรคภัยแห่งอันตรายคู่มือ ออกจากบ้านก็อย่าลืมปฏิบัติเอาคือเพิ่นว่านั่นล่ะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า